ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง ม่วนชื่นนะครับเนาะ เอามื้อนี้เอาบรรยากาศเนาะครับเนาะ ไปขอโชคอยู่กลางภูมิกลางป่าเนาะครับเนาะ ตามต่อฤาษีฟ้าสั่งรวยครับผม หลังจากงวดที่แล้วเพิ่นให้มา 39 นะครับเด้อ 36 นะครับ กะเข้านะครับพี่น้อง ตอนวันนี้มาตามต่อ ที่ขอต่องวดก็คือปู่เพิ่นให้มาแล้ว 1441 นะครับเด้อ แต่ว่างวดนี้มาขอสามโตพี่น้อง ไปรับชมรับฟังบรรยากาศนำกัน เบิ่งคลิปให้จบครับผม ภาพที่ท่านเห็น พิจารณาไปนำกัน วิเคราะห์ไปนำกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิลงทุน ทางช่องหาแนวทางมาฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ เป็นอีกช่องทางหนึ่ง เชื่อบ่เชื่อก็สุดแต่พ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ เอา อย่าพลาดนะครับสำหรับคลิปนี้ คันมักคันชอบก็จั่งพิจารณาเบิ่ง ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ ครับ
จะเอาสามตัวอย่างเดียวติ หรือเอาสองตัว
สองตัวด้วย ปู่เอาเน้นๆ เลย
ปะเรตวานะเมตัง สะเมตา ภะทันตา อวิกขิตตจิตตา ปะริตตัง ภะณันตุ สัคเค กาเม จะ รูเป กิริสิขะระตะเฏ จันตะริกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เขหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะระถะระวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา
สาธุ สาธุ แม่นกันนะครับ เอาไว้เป็นสี่
อืมมาแล้ว ปูมาแล้ว
ครับผมปูมาแล้ว
พิจารณาดู เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเรื่อง ปูสีเขียวสียำมาตัวปู ปู สีเขียว อืม อืม ขอโชคขอลาภนำปูหน่อยแล้ว
ปูยำมาก่อน
ไปปูยำมาก่อนหมอมาหาให้
เดี๋ยวปูยำมาอิ่มหนำสำราญก่อนเนาะ
แซ่บบ่ล่ะปู โอ
จังมา
จับ
ขอ้โชคนำปูเนาะ
อืม
เมืองมนุษย์นี่จับ
เมืองมนุษย์แซ่บ
เมืองมนุษย์ มนุษย์นี่มันบ่ต่ำและมันบ่สูง
อืม
รู้จักบ่ เมืองบ่ต่ำบ่สูงนี่มึงรู้จักบ่
เมืองบ่ต่ำ
มันมีสองอย่างเมือง มนุษย์นี่เป็นเมืองกลางๆ
จ้ะ
ครับผม
เมืองสูงก็เมืองสวรรค์
อืม
เมืองต่ำก็เมืองนู่นแหละ
นรก
นรก มีอยู่สามขั้นตอน ความจริงเนี่ย มันจะไปอยู่สองอย่าง รู้จักสองมั้ย
สอง
มันไปอยู่สองอย่าง
ครับผม
ไปสองอย่าง สูงสุดก็คือไปหา สวรรค์ ต่ำสุดก็คือลงนรก สองอย่างนี้หลีกบ่ได้ รู้จักสองอย่างนี้พอ
สองอย่างปู
สองบ่ปู
สองอย่าง
ครับผม
คือมีบุญกับบาปจะพาไปเนี่ย
อืม
มีสองอย่าง
ครับผม
ให้จำไว้เอาแค่สองอย่างเนี่ย จะทำแบบไหนล่ะสองอย่างเนี่ย บาปกับบุญ ไปสวรรค์สูงสุด ถ้าสวรรค์มันก็หลาย มีอยู่ทั้งหมด รู้จักว่าสวรรค์นี่มี16เนอะ
อืม
มี16
16ชั้นฟ้าบ่ปู
16จนฟ้ามี16
อืม16
สูงสุด16
อืมว่า
รู้จักว่ามันตกลงมาบ่
อืม
มันตกลงมา
อืม
ข้างใต้
มันกลับหัวบ่ปู10
โอ้
มันตกลงมา
10 10 16 19จังซี่บ่ปู โอ้มันสิ
ไม่อยู่สองอย่างเนี่ย
หาได้บ่ล่ะปู
นี่ อย่าลืม
อย่าลืมสองด้วย
ไม่รู้จักแล้วแต่ ฉลาดถามเว้ย
อย่าลืมสอง
อืม
216 219เป็นไปได้ ตอนอย่าลืมสอง
ครับผม อย่าลืมสอง
อย่าลืม
เอาสองใส่ข้างหน้าข้างหลังล่ะปู ขอสามตัวเลยดิปู
สองข้างหน้าข้างหลังปู
ขอสามตัวเลยดิ
ยกโคมาไอ้ที่เขาคนที่กินมาเนี่ยเจ๊ยกโคมายกโคมาที่คนได้เคยมา ถ่ายถ่ายถ่าย
ท้ายโอ้สาธุค่ะโอ้เข้าใจแล้วปู
ถ่าย ถ่าย ว่าไปก็ฟังบ่ออกเว้ย
บ่รู้เรื่องละปูภาษา
เคยฟังอยู่บ่
บาน
บ่เคยบ่เคยแล้วปู โอ้สองไว้ท้าย
สองไว้ท้ายเด้
เขียนทำไม
หน้าใหม่เนาะ
โอ้สามตัวอ่ะสองตัวแล้วปูสองปูยัง อ่ะสองตัวท้ายแล้วปูสองตัวท้ายรางวัลน่ะสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้ท้ายสองตัวแล้วปูพ่อหูจักบ่
เลขท้ายสองตัววันที่17 มกรา
ครับผม
เป็นวันจันทร์ที่17 15ค่ำเดือนสองปู ขอโชค
ปูหูแก่งตาทิพย์เนาะครับเนาะ ปูพ่อสีได้
มามา
โปรดภายลูกหลานบ่
โอ้ปูจะเขียนเอาเลยปู
เอาไปไปอ่ะ
ไม่ใบใหม่บ่ใบ เออ ให้ปูเขียนไม่ต้องเล้าปู ไม่ต้องเล้า ค่ะ ไม่ต้องเล้าเลยค่ะปู เฮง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 นะคะพิจารณาดูนะคะ
ออกบ่เนี่ย
ออกค่ะออกค่ะ
ออกดีบ่เนี่ย
โอ้
ออกดีบ่เนี่ย
แดงจึ้งครึ่งค่ะ
เนี่ยว่าจะมาอยู่กัน จำได้บ่ตอนนั้น ปัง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 
อืม
ตัวนี้
โอ้ที่มันบ่นิ่งบ่ปูมันยังบ่นิ่งเนาะ ที่ให้งวดก่อนมาขอต่องวด
โอ้
1441
มันอยู่นู่น
มันมาอยู่ โอ้ มาอยู่ข้างล่าง
อันนี้มันจะมาฆ่ากันอยู่ข้างบน ตัวที่ว่า สองมันควรจะมา สอง อยู่ข้างล่าง
สองจะมาบน ตัวข้างล่าง
ลองอ่านให้ฟัง
42บ่ปู ตัวเมื่อกี้นี่เอามาไหมตัว162เอามาบ่ปู มาตัวเก่าขึ้นมาตัวใหม่สอง ไปอยู่ทั้งถ่ายตัวเก่าบ่141ห้องยังอยู่บ่ มันอยู่ข้างล่าง
โอ้14 14อยู่ข้างล่าง
อันนี้มันหนัก
41 42
มันมาอยู่ล่าง ตรงนี้
หนึ่งตรง
อยู่ข้างล่าง
ๆอยู่ข้างล่างตรง
โอ้14อยู่ข้างล่าง
14แล้วปู
มาเมืองล่าง
สองเข้าไปไว้ใส่บันปูล่างขึ้นกัน ขึ้นทั้งเทินโอ้
โอ้ ปูเขียนนี่แดงจิ้งเครื่องอยู่นี่เอาไว้ข้างๆบ่ปู โอ้ พอเตือที่ว่าปูให้งวดก่อน1441อ่ะมันอยู่ ตาราง
โอ้
หนึ่งนี่ หนึ่ง แต่ตัวอย่างนี้มันยังอย่างนี้
มันยังหนึ่งนี่ยังขึ้นยังลงอยู่
นี่
ยังไม่นิ่ง
นี่
สี่
โอ้สี่
สี่ยังไม่นิ่ง
แต่เนี่ยอยู่
21ข้างล่าง ถูกแล้วบ่ปู21สาธุ ปูว่าเออโอเค
ไอตัวนี้มั้ง
เอาตัวนี้เลย
ตัวนี้
ตัวที่ปู่เขียนให้อยู่ข้างบนโอ้
โอ้02
02อยู่บนได้มหาเฮง แล้วก็41บ่ปูอยู่ทางใต้
หน้ามันเนี่ย
โอ้ข้างหน้า
ตัวนี้ก็อยู่นี่ตัวนี้ก็อยู่นี่ ตัวนี้นี่
เอาสี่มาใส่ หรือเอาหนึ่งเก้า
9
โอ้902อยู่ข้างบน902
โอ้สามตัว
มันได้แค่
02 902
9 2 2มันยังอยู่ท้ายมันอยู่ท้าย
โอ้มี02กับ92โอ้
มันมีอยู่ข้างท้ายก็ข้างล่างมีหนึ่ง
หนึ่งกับ14ละปูเนาะ
แต่ตัวนี้มันอย่างนี้ เดี๋ยว
เป็นทางใดมหาเฮง เป็นทางใดแม่ ให้เจ็บเขียนให้ปูมือ เป็นสองอยู่ท้ายเนาะปูเนาะสองอยู่ท้าย สมมุติว่า902ได้บ่ปู แม่นบ่ เขาบอกมาเขาเป็นหก
มันให้เอาเก้ามาแทนศูนย์
อ๋อ
ถ้าศูนย์ออกก็เก้ามาใส่มันก็จะเป็น 92ถ้าศูนย์ออกไปก็จะเป็น02
โอ้ 92 กับ92
โอ้กันไว้
กัน แต่หน้าเมืองเขาก็มีเลขสามตัวนี่มหาเฮง แต่ว่ามี9มี0มี2ก็ถูกแล้วนะปูเพียงแต่จะอยู่ตรงไหนเหรอ02 92เป็นไปได้พลิกหวย
งงเลยเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้
งงกันแบบพี่น้องพี่คอมเมนต์มาหน่อยสิเอเต้ได้ยินไหม
แอดมินบ่เข้าใจปูภาษาปู
02 02หรือว่ามันอยู่แล้วปูที่ปูเขียนให้นี่อยู่แล้วเนาะ02นี่อยู่
แต่ถ้าศูนย์นี้ออกไปมันจะเป็น92
โอ้
โอ้
ก็ถูกแล้วนี่
ถ้าศูนย์ไม่มา ก็เป็น 92
92
บ่รู้ว่ามาบ่มามันออกไปแล้ว
โอ
ตัว้นี้มาอยู่แทนนะ
โอ้พี่น้องกันไว้0292นะพี่น้องเด้อ
02 92อย่างไรแอดก็ได้ยินอย่างนี้หรือว่าจะใส่สามตัวก็กันไว้ก่อน902หรือว่าจะพลิกหัว
02
กลับหัว หรือถูกแล้ว
มันก็จะเป็น092มันบ่แม่นอย่างนั้นโอ้ยเอาสองรอบแล้ว
โอ้
092
092นะมหาเฮงวันนี้เอาคากบาทพี่น้องอีซี่ แดงแก้เลยนะปูโอ
ก็ยังว่าสองมันท้าย
้
ถ้าศูนย์ขยับไปเก้าจะมาแทน
โอ้ใส่ละ
โอ้
สองรอบบอก
โอ้แต่ว่าล่างนี่คือเก่านะปู ล่างก็41พี่น้อง FC
แต่สี่ตัวนี้มันยังนี้อยู่เดี๋ยวนี้ก็ยังหมดไปไหนก็ยังขยับขยื่นอยู่นั่นแหละกูจะอยู่บ่หรือกูจะไป
เอาให้มันอยู่ได้ปู
ปู41นี่บ่ปู มีหยังเพิ่มอีกบ่ปูอยู่แล้วนะปู ต้องกลมผ่อนบ่ปู ถือไปปูเขียนถือไป41เลยปูเขียน
ครับผมเนาะ
ล่าง
092นะครับเนาะ
ถ้
092
าศูนย์มาอยู่ก็เป็น9คนว่าไหม
9นะครับเนาะ
มหาเฮง
ถ้าศูนย์มาอยู่ก็เป็น902ยังสีได้พี่น้องเด้อ
อยู่แค่นั้น
โอ้
พิจารณาเบิ่งเอา ที่เนี่ย2อยู่หลักหน่วย
สองหลักหน่วยโอ
ครับผม้
สองหลัก
0กับ9ตัวไหนสิมาแทน นะครับเนาะที่สำคัญก็คือ2หลักหน่วย
สองหลักหน่วย
ครับผม
มันจะมีเต้นเข้าเต้นออก
ครับผม สำหรับสองตัวนะครับเนาะปูยังยืนยันคือเก่า
สองตัว ค่ะ
ที่ให้มาแล้วก่อนหน้านี้ก็คือ4114
แม่นค่ะ
ที่ปูเขียนให้นะครับเนาะ ประมาณนั้นครับผม
โอ
นั่น้พี่น้องเอ้ย
ตบมือแล้วพี่น้องพิจารณาดูนะคะ
ถูกต้องว่าซั่นเด้
ถูกต้อง เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยค่ะ
เอาจังๆเลยเด้อปูเด้อ
ยี่ดากรถมหาเฮงบ่ปู โอ้โห สาธุค่ะตบมือ
ตอนนั้นบอก บ่ฟัง
บ่ เฮงเฮงเฮงเลยนะปูเนาะ4114นะ ล่าง สองตัว หยิบก้อนมือผู้ใดหยิบ รีบเลย
ปูอหย่างน้อซื้อจ้า
แม่เพิ่นว่าปูยังค่ะลืมถามลูกหลาน
เออ
<laughs> มาเนี่ย
ก็ได้
มาเลยถามซื้อปูจักเทื่อ
หาแต่โชคตลาดอย่างเดียวปูให้เอิ้นให้ลูกให้หลานเอิ้นว่าจังไดปู ปู
ปู่ฤาษีก็พอ
โอ
อ้
ค่ะสาธุปูฤาษีชัดเจนบันถามไปละบัน
ื ม
บ่เอาน้ำอื่นแฝงน้ำใดคือปู่ฤาษีก็จบ
โอ้ ปู่ฤาษีนะคะ เฮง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 นะมาเฮง
ครับผม
มี
สำคัญนะพี่น้องเด้อ
นั่นแหละ
อะไรครับนี่พวกปูเอาปากกาไว้ให้ปูก่อน โอ้ปูยำไปแต่แซ่บเนาะ ถือใจว่าเราปูหมากไว้นี่
อืม
โอ้ เฮงเฮงรวยรวยน้ำกันได้พี่น้อง FC เด้อ น้อย น้อยชุดมากนะมาเฮงเนาะ
ครับผม
หางเดียวก็ว่าได้นะคะเนี่ย
เอาสามตัวกับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเอ้ย
ค่ะ เห็นค่ะ
092เนาะ902 2อยู่หลักหน่วย
สองหลักหน่วย
อาจจะเคลื่อนแน่นะครับเราสลับตำแหน่งแต่ว่ากับ2หลักหน่วย ที่เน้นๆก็คือ02ที่ปูเขียนให้เนาะ
ค่ะที่
9 9กับ0พี่น้องอาจจะชิ่งกันมาอยู่
โอ้
เนาะ
ถ้าเก้าไม่มาก็ศูนย์มาเลยมา
สำหรับ ครับผม สำหรับเลขท้าย2ตัว
ค่ะ
กับ41นะครับเนาะ ที่ปูเขียนให้กับ4114ละอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ
ปูฤาษีเพิ่นว่า
อ้าว อันเขียนให้ก้อนอันนี้เด้อบัดนี้ เลขท้าย3ตัวบ่
โอ้ตัวนี้นะปูเริ่มถามที่เมื่อกี้นี่นะปู162นี่192มีบ่ปูมีรางวัลหยังปู
เฮ้มาแบบใดปู
ที่เขียนที่แรกนี่ปู
มันเป็นตัวกันไว้บ่ปูขึ้นจากไหนเนาะบาทนี่เลขท้าย3ตัว
มันจะมาถัดๆกันนั่นน่ะ
แต่ว่าที่สำคัญก็คือ2มาได้อพี่น้อง2 อยู่หลักหน่วยคือเก่า
โอ้ แม่นแม่นแม่น สองหลักหน่วยมาเฮงเพียงแต่ว่า
6กับ9นี่เต้
อ่า มีแค่นี้มื้อนี้เนาะไหม
ครับผม
ก็ไม่เยอะ นะคะ
อาจจะเป็นสามตัวไทยก็ได้ได้อพี่น้องเด้อ
เออ
พิจารณาเบิ่งครับผมเนาะ
พิจารณามือ
169
ก็คือแอดกลับให้ซื้อค่ะ
192 162 สองหลักหน่วย
แม่น
นะครับเนาะ
อย่าให้มันตี มันจะตีลังกามา
โอ้
อ๋อเผื่อมันนั่นเผื่อมัน
เผื่อมันตีลังกามาหกคอมเมนตีลังกามา
ครับ ตัดไว้นะครับเนาะ
อืม
แต่ที่สำคัญก็คือ 02
ค่ะ
สลากกินแบ่งรัฐบาล รางวัลที่หนึ่งพี่น้อง
อืม
02 ครับผมเนาะ 0292
อ่า
คันจัดใส่สามตัวกะ092 นะครับเนาะ
ค่ะ โอ้
นี่คือใจปูแล้ว
ถูกใจหลายปูว่า
เอาจัดเลยเด้อพี่น้องเด้อ จัดเลยเด้อพี่น้องเห็นแล้วนะครับเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าปูเพิ่นก็ให้มากสิละเนาะคือสิเข้าใจเนาะ
พิจารณาดูนะคะ
พิจารณาเบิ่งนะครับเนาะเป็นแนวทาง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลพร้อมพี่น้อง
ให้ลูกหลาน
แต่ปูปีใหม่
สมความปรารถนาเนอะ
ปีใหม่อวยพรลูกหลานนะปู
นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น ตื่นให้ได้เงินล้าน
สาธุค่ะ
ความเจ็บก็จะได้ใกล้ ความไข้ก็จะได้มี คนมาลาวีพญามารทั้งหลายก็ให้หลีกเล่นหนี900 โยชน์เนอะ
ครับผม
ให้900 โยชน์รู้จัก900 โยชน์เขียน900 โยชน์เป็นก็ผู้นั้นจะเป็นเศรษฐีพันล้าน
สาธุ
ครับผม
สาธุค่ะ
อยู่เย็นเป็นสุขกำลังเคี้ยวหมัก
อืม
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
อืมตาม
มันดีมันนัวมันมัน
โอ้มันเนาะปูเนาะ เอาให้เฮงๆเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อผู้ใดเข้ามาติดตามรับชมรับฟัง
เขาก็ไปกองไว้อยู่หรอกต้นไม้นู่นอานิสงส์โอ้หมัก
อืม
เขาปลูกอยู่ใส่
ว่า
เขาปลูกอยู่ใส่
แซ่บนัวเนาะปูจะได้ไปยาม
บ่รู้ครับบ่แปลมาอยู่ตลาดแม่ปัวเขาเจ้าปลูกแบบน่าจะใส่แล้วหายากก็ได้ครับ
อืม
มาเที่ยวรุ่นเที่ยวมาฝากอีดอกปู
อย่าลืมน้ำปากกา
น้ำมะตูม
น้ำบุกตูมบุกตูมแห้งเนาะเอามาให้
ตุ่มนะ
ปูต้ม
ปูฤาษี
เนาะ ผู้เพิ่นอยากฉันว่าสั่นเนาะพี่น้องเด้อ อ่ะขอให้มีโชคมีชัยอย่าลืมเก้านะครับเนาะ0 092
092ถือใจปูหลายเด้อพี่น้อง
สามตัวไปรวดพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้มาขอปูสามตัว
แม่น
สำหรับสองตัวยังยืนยัน
คือเก่า
คือเก่าเพราะให้ต่องวดมา
ค่ะ
ก็รอ เบิ่งนะครับเนาะ ว่าปู่เพิ่นให้มา 4114 ที่เพิ่นว่าชูมือให้เนาะ ก็เพิ่นก็เขียนให้แล้วล่ะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็มาขอสามตัว มาขอสามตัวเนาะ ก็เพราะว่าถูกใจพ่อแม่พี่น้องบ่เนาะครับเนาะ เลขทุกตัวมีโอกาสมาเนาะครับเนาะ
นี่มันน่ะ
อ๋อ นั่นครับผมเนาะ เพิ่นเขียนให้ เหมือนปู่เขียนให้กับมือเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ต่องวด แคปภาพนะคะ ยังคือเก่าค่ะ
ครับผม 1441
ยังก็ปู่
เขาว่าปู่ เขาปู่
ยังไงแม่
เดี๋ยวเขาจะไปคุยกัน
เพิ่นกำลังคุยกัน ยำมาคุยกัน
เอามาคุยกัน
ปูยำมาเคี่ยวกัน คุยกัน
โอ้ มาลูก
คนสิหลายบ่ล่ะปู่ แตกตึมเลยบ่ปู่ 092 ออกแตกตึมนะปู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ปู่กำลังคุยกันอยู่ เคี่ยวหมากคุยกัน
ปู่ว่าปรึกษา
ปรึกษา โอ้ ประชุมลับ
ประชุม
ประชุมลับ เอาให้ปู่
ประชุมอยู่ครับผมเนาะ
ปู่ประชุม
เอาตัวนี้ออกแข็งๆ เลยเด้อปู่เด้อ
เฮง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 นะคะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ ผู้ใดเห็นสตรีมนี้นะปู่
เอา ให้ก่อนอีกสองเวรนะ ให้ก่อนอีกสองเวรถึงจะมาบอกว่า เออ ดี ดู อีกก่อนอีกสองเวรนะ
เวรก็หมายถึงคืน หรือเปล่า
โอ้ สิอยู่บ่อยู่บ่ปู่
เออ เออ
โอ้
ตกลงว่า เดี๋ยวเขาก็จะมา เออ
ผมประชุมกันเมื่อกี้นี่
อ๋อ
มาจากภูพานนู่นบัดนี้
ครับผม
เพิ่นมายำหมากนำปู่บ่
โอ้ ครับผมเนาะ ตามนั้นเด้อพ่อแม่พี่น้องครับผมเนาะ ก็ที่แอดมินจับใจความได้เนาะครับเนาะ ก็มี 02 902 จังซี่ล่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็ 092 เนาะครับเนาะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทาง แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งก็คือ 169 เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่า 1619 นะครับ 192 162 จังซี่ได้อพี่น้องเด้อ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ร่ำๆรวยๆ ไปนำกัน มักชอบจั่งลงทุนครับ คันบ่มักกะผ่าน สำหรับคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ